So delicious. Roy right, Supply it up. You mean yours with like a cucumber, right? Yeah. Spicy. spicy. No, no spicy. Yours is not spicy? Yeah. It's Lao though, right? Yeah. Lao? Yeah. A cucumber. Yeah. Mmm. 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 So good. I like the, I like the Thai better because it's sweet. It's sweet. Sweet, sour. Yeah, and, yeah. And a little salty. And spicy, yeah. Spicy, sweet, sour. Mm-hmm, mm hmm Salty. As they were saying in England and Ireland, it's so lovely. <laughs> so lovely. น่ะตำไทยกับคาร์ออนเป็นอยู่อ t ดดิสอยู่อ c ดชิคเก้นอีโซไหนน่ะอ so nice. yeah. mm ืมอืมอืมอืมเออกินเมือนเราคนใหญ่ use your hand is the best the b <laughs> e <The best>. s t t h e b e s t no best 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 n o อ no, นค best uh, my <laughs> cucumber salad อันนี้ยี่มองตำตำแตงไทยแตงจิ้งอ่ะบานยี่มองเอินเอินบักแตงจิ้งอันชนิดที่พ่อเขาหน่วยอ่นอนๆเนาะเขาสิเอามาตำสม I share for Sister tong Half-half. Fried <coughs> my... Papaya Salad but chicken is such a wonderful taste. So, so, the flavors are so wonderful. I really like the two together. You yeah, we have Pad Salad, have chicken with it. So, always so delicious. It, it's a good, it's a good mix, good meal. <Delicious. S 1> มันอนิพญายลถเจอเหตุงานแต่เศร้ากินข่าวต้อนบ่ายสองโมงเคืองอ่าเราบริดกินตำสมนานนานด้นแห้งจ้ะพี่น้องตำไทยไก่ย่าง so delicious โอ้ขอบเนี่ยนี่จ่ะพี่น้องเนี่ยมองเอาแบบแต่งติ่งสีพญายรถเจอกิน เอามาตำแต่งสแสบแห้งกับพี่นนอง Careful and fry Desmeal chicken and เ yeah, <c oughs> นี่ยสเมลดี i s ข่าหนียัมองจำบ่ได้จะเถอลิลิกกันลิลิกลกันออียงเนี่ยละ่ะ เป็นคนที่จำคาบอะไรยักเถื่อนอ้าวแค่พอ อย่าเบ๊บ hmm. ช mm ิว hmm. ช mm ิว before swallow โอ้เอกินแบบนั hmm. mm ่นหรอปัญญาไทยเซ่ดิสไ d ไทยเซกริลชิคเคนไทยเซ ไก่ย่าง k a i ไก่ y a n g ย่างไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างตำไทยไก่ย่างกินกับบักแตงจริง มะเขือแลักกะคาพักซำนีพ่พอแต่ถ่ายยัมองกินยัมองกับซีเดสหยอดสะเ๊ดหลักกะประกาศหินพักโปรดยด้มองแลักกะเอาพักขาพักชะอมมากินน้ำจ้ะพี่เนาะ In America, they said that about pretty girls. Guy, ya <laughs> What? Guy, yah. Guy, yah. K a i. Guy, yah. <laughs> ้สมบังหงเราสิตักตักตักไปก้องชังจานขาวเราไอเบิร์ดก่อนเลาคอยตักกินเธอเดียวจากพี่นอเรามาแหลกๆเด้อเรามาไม่ใหม่นะ่ะมีกับขาวจักเธอได้ยางกับสางเราสิตักไปกองก้องก้อง,องจูนพูนในจานขาวเราเราถามว่ากินกินแบบนี้มมนโบแล้วก็ตักไปตักไปตักไปแล้วก็พักพูนจโจโกพูนจนเฮีย มุกโอ้ยนะเด e กด็อกเด็กด็อกสวมมเนื้อแมล่นนามบ้านเขาบ้านจะคล้องก็ไม่นามอยู่มักมาเล่นนามบ้านเขาไม่นั่งไข่มุก she smells she smells s t She, she, sells yeah. she sells chicken. She <laughs> what do you want? Mung, you want this? You want that? You want this? What do you want? Eh, want a little. And that mom. and that, and I have this. Small. You want these two? Small. Want I want these? small. I want this. Okay. I like dark meat. You can have these. Okay. Okay. Well, okay. I, like, I, like I like this. I like dark meat. Okay. I like the chicken leg like, rather than chicken okay. breast. Okay. แค่พูโอ้ยพี่นอ so <delicious>, ้องต้มไทยไก่ย่าง oh, <no. S 2> เหลือแต่น,นาม <c oughs> นามต้มสมเรียบร้อยเมนูโปรดพญไยโลดเจอโอ้เสือไก่เห้มองกินอยู่จ้ะพี่น้อง <c oughs> แต่ว่าต้มไทยนี่เกี่ยงตับ แต่ว,ว่าของเง้ยมองกะไม่ตั้มแบบแต้งกะพี่น้องเกี๊ยงตับสบายเลยอร่อยมากาาอืมอร่อยมากสบายเลยสบายเลยอืม so d e l i c i o